สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ กันนะคะ เราจะมาดูกันเนาะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของคุณและเขากันก่อนเลยนะคะ เราจะมาดูกันเนาะว่า พลังงานตัวตนของคุณและเขา ในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไร พลังงานตัวตนของคุณนะคะได้ The Hangman นะคะ High Priestess King of Pentacles ตัวตนของเขา Six of Pentacles Six of Wands เอ้ย Six of Swords นะคะแล้วก็ The Magician นะคะเราก็ในระหว่างของความสัมพันธ์ของคุณนะคะได้ Knight of Cups นะคะ Knight of Cups นะคะในตรงนี้เนาะ ก็คือจะบ่งบอกได้ว่าตัวตนของคุณได้ The Hangman ในตรงนี้คุณสับสนกังวลใจและก็คิดเยอะคิดมาก ไม่รู้จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่คุณก็พึงพอใจ แต่คุณก็กลัวว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะหลุดมือไปหรือหลุดลอยไปในตรงนี้เนาะคุณพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้ แต่ส่วนตัวของเขานั้นคือเหมือนกับปล่อยเลย คือเขาก็รู้อยู่ว่าอะไรจะเกิดก็คือต้องเกิด คือเขาเหมือนกับเขายอมรับอยู่แก่ใจแล้วว่า คือ ถ้าเขานั้นจะปล่อยเขาก็ปล่อยได้ ถ้าเขาจะไปต่อเขาก็ไปต่อได้ แต่เขาเลือกที่จะไปต่อนะคะ ก็คือเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไปต่อ แต่ยังไงแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในระหว่างทางที่เขานั้นคิดที่จะไปต่อในตรงนี้ เขาก็โอเค น้อมรับเสมอนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ในเมื่อตัวตนของคุณแล้วตัวตนของเขานั้นเป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้ เป็นไปในทิศทางที่คนทั้งสองคนต้องการที่อยากจะไปต่อ แต่ คุณคิดยังไงและเขาคิดยังไงนะคะ ความคิดของคุณนะคะ ในใจของคุณนะคะ ได้ Ace of Cups นะ Three of Pentacles Six of Wands The Devil Four of Wands Four of Pentacles King of Cups คือในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึง ความคิดของคุณแล้วก็ความคิดของเขานะคะ คือในตรงนี้นะเรามองเห็นถึง เหมือนกับ การที่ ตัวคุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับจะร้องขออะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรืออ้อนวอนให้เขานั้นแสดงหรือชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้นะ เพราะว่าในตรงนี้มีความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าคุณแสดงออกมาสักอย่างหนึ่งสิ คุณต้องการอะไรคุณบอกฉันสิ เดี๋ยวฉันจะทำให้ มันเป็นลักษณะอาการคำพูดแบบนี้นะคะ มันเป็นลักษณะอาการเหมือนกับ ฉันไม่รู้เลยว่าคุณนั้นต้องการอะไร คุณบอกฉัน คุณต้องการฉันไหม คุณยังต้องการฉันอยู่หรือเปล่า คุณอยู่ที่ไหน คุณทำอะไร มันเป็นความรู้สึกนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ คนที่มีใจให้ต่อกัน แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีพลังงานที่รู้สึกเหมือนสัมผัสได้ว่าเขานั้นรู้สึกดีกับเรา เรารู้สึกดีกับเขา แต่เราไม่ได้พูดคุยกัน เราอยู่ไกลกัน ใช้ชีวิตต่างหน้าที่ ต่างการงาน ต่างสถานที่ มันเป็นลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับ เรานึกถึงเขาเรามีความสุข แล้วเราก็คิด อาจจะเป็นการคิดเข้าข้างตนเอง ไปในทำนองว่า เขาก็รู้สึกดีกับเรา มันเป็นลักษณะอาการนี้ ส่วนในฝั่งของเขาเองนั้นได้ The Devil นะคะ ได้ The Devil แล้วก็ Four of Wands Four of Pentacles เขามีความมั่นคง มีความสุข อยู่กับตนเอง คือ ในพลังงานของเขามีความสุขอยู่กับตนเอง แต่ในความสุขเนี้ยมันเป็นความสุขที่ดูเหมือนกับขาดขาดหายหาย คือเขามีความรู้สึกว่าเขานั้นมีความสุขกับตนเองนะ แต่ว่าเขาคิดถึงใครสักคนหนึ่ง หรือเขาต้องการใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาอาจจะไม่สามารถที่จะตอบคำถามตัวเองได้ เขาอาจจะไม่เคยเจอตัวคุณ หรืออาจจะเจอแล้ว แต่คุณอาจจะไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมีคำถามว่า ในเคสในกรณีที่ยังไม่ได้เจอกันในตรงนี้นะคะ ก็คืออาจจะเหมือนกับมีความสุขอยู่กับตนเองนะ ทุกอย่างเพียบพร้อมหมดแล้ว แต่ฉันต้องการใคร ฉันต้องการคนที่ดี แต่แต่เขาคนนั้นคือใคร ถ้าเป็นลักษณะอาการนี้นะคะ ในในในฝั่งของเขานะ มันเป็นลักษณะอาการนี้ ส่วนตัวคุณเองก็ มันเป็นพลังงานอาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองคนนี้ในเคสในบางกรณีนะ อาจจะมีสื่อจิตถึงกันได้ เป็นลักษณะอาการเหมือนกับเราอาจจะมีความรู้สึกว่า คนที่เราต้องการเนี่ย เขาเขามาแล้ว เขาอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยแหละ พลังงานเราคิดถึงเขา เราสัมผัสเขาได้ แต่เราอาจจะไม่ได้ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องเจอกัน มันยังไม่ใช่เวลาที่เรานั้นจะต้องมาพบเจอกันหรือคบกันในตรงนี้ แต่ในบางเคสบางกรณีอาจจะห่างหายกันไป อาจจะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ในตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่หลักๆพลังงานคือไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าที่เรามองเห็นในตรงนี้มีการ เรียกร้อง มีการร้องหา มีการคิดถึง มีการสัมผัสได้ กับพลังงานของตัวเราเองที่รู้สึกได้ว่า คนคนนั้น ไม่ได้ห่างไปไหนจากเราเลย คนคนนั้นอยู่กับเราตลอดในตรงนี้มันเป็นพลังงานนี้ แต่มีพลังงานหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่า เราอาจจะไปแอบชอบเขาก็ได้นะ แอบชอบเขาโดยที่เรานั้นไม่รู้เลยว่าเขานั้นรู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึกดีกับเราไหม หรือว่ายังไง หรือเขามีใครแล้วหรือยังในตรงนี้นะคะ แต่เราบอกได้เลยว่าคนของคุณในฝั่งตรงข้ามในตรงนี้ คือเขามีความสุขอยู่กับตนเอง แต่ว่าสุขนั้นน่ะมัน มันเป็นสุขแบบ แบบหาตัวไม่เจอ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขอยู่กับใคร ตอบไม่ได้ ฉันมีความสุขกับความสัมพันธ์ไหน มันตอบไม่ได้ เพราะอะไรในบางเคสในบางกรณีเรายังไม่ได้เจอกัน แต่เราสัมผัสกันได้ เรายังไม่ได้รู้จักกัน แต่เราอาจจะรู้สึกดี มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับ เรารู้แหละว่าเขาอ่ะเป็นใคร แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะที่รู้อ่ะว่าอีกคนหนึ่งคือใคร แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นใคร มันเป็นพลังงานนี้ มันเป็นพลังงานที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้แล้ว ว่าคนคนนั้นคือใคร มันเป็นลักษณะอาจแอบแอบสอดแอบส่อง แอบชอบได้นะคะในตรงนี้เนาะ แต่ตัวเขาเองอ่ะเหมือนกับเขามีเซนส์หรือมีพลังงานที่สัมผัสได้ว่า คุณคือคู่ของเขา แต่เขาไม่รู้ว่า คู่ของเขาที่เป็นคุณนะ คือใครคนไหนหน้าตาเป็นยังไงเขายังไม่เคยเห็นคุณมันเป็นพลังงานนั้น มันเป็นสัมผัสมันเป็นพลังงานที่สัมผัสเองได้ แต่ว่า ไม่สามารถ ชี้ชัดได้ว่าเป็นใครอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็มีการจินตนาการหรืออาจจะฝันถึงกันและกันได้ด้วยนะคะว่า ฉันมีความสุขที่ฉันมีคุณอะไรประมาณนี้นะคะทำนองนี้แล้วก็อยากจะพบอยากจะเจอกันแต่เราบอกได้เลยว่าพลังงาน energy เนี้ยคืออีกไม่นานแต่ส่วนในฝั่งในพลังงานที่ เหมือนได้เจอกันแล้วมีเหตุพลัดพรากกันในตรงนี้มีโอกาสนะที่ว่าจะได้คิดถึงกัน มีความต้องการถึงกันและกันแต่ แต่ไม่มา อยากจะมาหากันแต่ไม่มา เป็นพลังงานที่เคยคบกันแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วมีเหตุพลัดพราก ไม่ว่าจะเป็นเหตุที่ต้องไปเรียนต่อเมืองนอกต่างจังหวัด หรือเดินทางไกลอะไรตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีความคิดถึงแต่มาไม่ได้หรือไม่มาในตรงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่ยังอยู่ห่างไกลกันจำต้องอยู่ไกลกันก่อนนะคะในตอนนี้เนาะยังไม่มีพลังงานใดที่จะจูนกัน ติดหรือ ไม่สามารถที่จะมาอยู่ใกล้กันได้ในตรงนี้นะคะในพลังงานนี้นะมันเป็นพลังงานห่างไกลแต่ความรู้สึกยังดีอยู่ เป็นความรู้สึกที่ยังต้องการกันและกัน แต่แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคุณและเขานั้นจะทำยังไงต่อไป Seven of Swords Four of Wands The High Priestess The Fool The Chariot Ace of Wands The Strength มันเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าคุณนั้นพยายามที่จะ รวบรวมเรื่องราวต่างๆ พยายามที่จะรวบรวมเก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆ หรือพิจารณา ทบทวน ถึงสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าตัวคุณนั้นจะผ่านพ้นอะไรมา หรือ ในช่วงเวลานั้นมีเขาอยู่ในตรงเนี้ย คุณเหมือนกับ ทั้งชีวิตของคุณอะ ช่วงชีวิตของคุณทั้งที่คุณนั้นมี มีเพียงแค่ตัวคนเดียว แล้วก็ถึงเวลาที่มีเขาอยู่ด้วยในตรงเนี้ย ก็คือคุณคิดหมดเลยตั้งแต่ตอนที่คุณนั้นอยู่เพียงลำพังโสดอยู่ ถึงช่วงเวลาที่มีคนคุยที่เป็นเขาคนเนี้ยเข้ามา มันเกิดอะไรเกิดขึ้น มันเป็นยังไง คุณได้เรียบเรียงหรือกอดเก็บเรื่องราวต่างๆในตรงเนี้ยเอาไว้เพื่อที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะมาทบทวน แล้วก็มีเหตุบางอย่างที่กำลังจะมาเตือนหรือมาบอกกับคุณว่า สิ่งเหล่านี้ควรที่จะปลดปล่อยให้เป็นเป็นไปเรื่องของเป็นเป็นเป็นไปของอ่าเป็นไปตามของกาลเวลาเนาะ <coughs> ต้องให้เวลานั้นเยียวยาของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ส่วนของเขาเองนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าเขาต้องการเดินหน้า เขาต้องการ move on มันเป็นพลังงานที่สิ่งที่เขาจะทำในตอนนี้ก็คือการเดินหน้าแล้วก็พัฒนาตัวตนตนเอง แล้วก็ทำใจให้เข้มแข็งหรือตนเองเข้มแข็งเข้าไว้นะคะ มันเป็นพลังงานนี้เนาะ ส่วนตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นเหมือนกับว่า คุณก็ต้องการ move on เหมือนกันนั่นแหละนะ มันเป็นพลังงานคล้ายๆว่าคนทั้งคู่ต้องการ move on ต้องการที่จะไปต่อ มันเป็นความพยายามที่จะ ทำให้ตนเองนั้นดูดี มันเป็นพลังงานที่เขาเองเขาก็ต้องการที่จะไปต่อ คุณเองคุณก็ต้องการไปต่อ แต่ว่าคุณนั้นต้องการที่อยากจะไปต่อในทิศทางที่เข้าใจ ต้องการศึกษาถึงเรื่องราวต่างๆ หรือนำเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาในตรงนี้ที่ตลอดเวลาที่เกิดขึ้นมาในตรงนี้ มาเป็นบทเรียนมาเป็นบทสอน แต่คุณ อาจจะ คิดได้ว่า คุณอาจจะหลงลืมอะไรไปหรือเปล่านะ เพราะ บางทีคุณอาจจะพบเจอมาทุกอย่างแหละ แต่คุณอาจจะหลงลืมอะไรไปบางอย่าง บางตอน มันจึงทำให้เหมือนกับบางบางครั้งในบางตอนในตรงนี้มันเกิดจากการที่ว่าคุณนั้น จำต้องตัดสินใจหรือแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้ มันอาจจะทำให้คุณนั้นหลงลืมไปในบางช่วงบางตอนก็ได้นะ คุณก็เลยเหมือนกับอยากจะใช้เวลากับตนเองเกิดขึ้น แต่ส่วนเขาเองเขาต้องการที่อยากจะทำใจให้เข้มแข็งหรือยอมรับได้ มันเป็นกรณีที่เหมือนกับว่ามันเป็นเหตุทั้งคนทั้งสองคนในตรงเนี้ย จำต้องแยกห่างจากกันเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ของกันและกันในตรงนี้นะ มันก็เลยมีเหตุที่จำต้องยอมรับแล้วก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ยอมรับกับสถานการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ก่อนหน้าที่คุณนั้นมาเจอคลิปคลิปนี้นั้น คุณเจออะไรกันมาบ้างนะคะ The Lover รักกันดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างดีนะคะ แต่มันจำเป็นที่จะต้องเจอเหตุการณ์ที่เจ็บปวดใจนะคะ ที่ต้องทำให้คุณกับเขาต้อง แยกออกจากกัน และเพื่อที่จะไปเริ่มต้น กับสิ่งดีๆของตนเองเกิดขึ้นนะ เพราะว่าสิ่งสิ่งที่เจ็บปวดใจในตรงนี้มันจำเป็นที่ มันเหมือนกับว่าคุณต้องเจ็บปวดอะเจ็บปวดใจเพื่อที่จะหักห้ามใจในการที่จะไปเริ่มต้น หรือไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่หรือสิ่งดีๆในตอนนี้ที่เกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นพลังงานที่จำต้องแยกห่างทั้งๆที่ยังรักจำเป็นต้องเลิกทั้งๆที่ยังรักอยู่นะคะ แล้วนับจากนี้ล่ะเป็นอย่างไร นับจากนี้เราเป็นอย่างไร Ace of Wands อืม Six Six of Pentacles นะคะ Four of Wands อืม แล้วก็เป็น Six of Cups นะคะ ในตรงนี้เนาะ เอ่อ บ่งบอกได้ว่า หลังจากนี้ไปนะคะ คุณและเขาอ่ะ จะมีการพยายามทำให้ตนเองนั้น หรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้มั่นคงมากกว่าเดิม หรือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดีขึ้น ถามว่าถ้าคุณถามว่าในบางเคสในบางกรณีที่มีการแยกห่างออกจากกัน เขาจะกลับมาไหม มีโอกาสกลับมา ถ้าเลิกลากันไปแล้ว มีโอกาสไหมที่เราจะสามารถที่จะเป็นอะไรต่อของกันและกันได้ไหม เป็นเพื่อนกันได้ไหม สามารถเป็นได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมด แต่ว่าในบางเคสในบางกรณีที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย หรือสิ่งรอบข้างสังคมไม่เห็นด้วย เราจำเป็นที่ต้องยอมรับสังคม จำเป็นที่ต้องยึดสังคมในตรงนี้ มันยากหน่อยนะ ที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องการที่อยากจะให้สังคมยอมรับอ่ะ แต่ว่าสังคมไม่ยอมรับ มันยากต่อการที่จะไปต่อนะคะ อันนี้เราต้องยอมรับแล้วก็ทำใจเนาะ เราก็ในบางเคสในบางกรณีที่ยังรักกันดีอยู่ แต่ว่าจำต้องไปทำหน้าที่ในตรงนั้นมีโอกาสกลับมานะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรกับเรานะ Very soon นะคะ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในตรงนี้กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นทำตัวให้ชิลเข้าไว้สบายๆ มีความสุขกับตนเองให้มากๆนะคะ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็หาที่ปรึกษาเนาะ ถ้าคุณเครียดหรือกังวลอะไรใดๆในตรงนี้หาที่ปรึกษาที่ไว้วางใจได้ อ่า เป็นเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาปลดปล่อยรองรับเรา หรือเป็นการเหมือนกับทำให้เรานั้นสบายใจอะนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยัง มันยัง ยังอยู่ ยังคงอยู่ ยังไม่ได้ไปไหน ถ้าเราเครียดว่า เฮ้ย เขาห่างไปแล้ว เขาจะไปมีใครหรือไม่ เขาจะนอกใจเราไหม หรือเราคิดเยอะคิดมาก เรากังวลมากจนเกินไป หาที่ปรึกษาหาเพื่อนเนาะ พูดคุยกับเพื่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นของคุณ ยังมี attraction อยู่ ยังมี passion อยู่ในตรงนี้นะคะ ยังมีความดึงดูดอยู่ในตรงนี้ ยังมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่ ยังมีโอกาสที่จะกลับคืนดีต่อกันในบางเคสในบางกรณีนะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าทรงจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Joy มีความสุขเข้าไว้ Light Being นะคะ แสงสว่างเนาะ แล้วก็ Insight Journey มันเป็นพลังงานอ่า manifestation นะคะ เป็นพลังงานที่คุณต้องสงบนะ สงบจิตสงบใจแล้วก็เดินหน้าต่อออกมา แล้วก็ทำตามใจของตนเอง แล้วก็นำพาตนเองนั้นไปสู่ทิศทางที่ดี ไปสู่ที่แสงสว่างที่มีความสุข หรือแสงสีเสียงสีสันที่ทำให้คุณนั้นสามารถมีความสุขได้ แต่ยังไงแล้วให้คุณนั้นสงบสติอารมณ์ ถ้าหากคุณนั้นมีความแบบเจ้าอารมณ์อยู่ในตรงนี้นะคะ ให้คุณนั้นสงบสติอารมณ์ พยายามอย่าโมโห พยายามอย่า อย่าหมกมุ่นนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือพยายามสงบสติอารมณ์นั่งสมาธิ แล้วก็เดินออกจากสิ่งที่ไม่ดีในตรงนี้ออกมา แล้วก็ move on ซะ เดิน เดินหน้าต่อไปนะคะ ด้วยความสุข ด้วยความที่เรานั้น เอ่อ ต้องการ คือเราต้องการทำสิ่งใดแล้วมีความสุขให้เราทำนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ คลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในตรงนี้ตลอดไป แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ